อ๋อมื้อนี้ก็ พาทุกคนมาใส่เบ็ดเนาะ ตอนนี้เรากำลังเลาะ ยามแล้วอู้ไม่ถูกนู่น เห็นไหมทุกคน โอ้ ตอนนี้กบมันก็อืดมากนะ เพราะคน เห็นไหมทุกคน นั่นคือหอยนะ เห็นเปล่า ของกินเยอะแยะครับ วันนี้ไม่หมานเลยครับ ได้แต่หอยเอ็นไหมกับปูก้ามหนึ่งนะ <coughs> นี่ก็ ที่ดักปลาของใครไม่รู้นะ โอ้ ตอนนี้ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ มา ตอนนั้นก็บ่ถือ สวยแห้งครับมื้อนี้ บ่ถือจักโตเลยเนาะ เป็นตะสังเป็นตะสัง ดูสิ ไม่มีแม้แต่ขี้มันเลย ให้ตายเถอะ อย่างอื่นก็พอหาได้นะครับ แต่กบนี่มันโคตรหายาก ผมว่าจะกลับแล้วนะเนี่ย ระท้ากบนะครับ ด่างนี้ก็ไม่ถูก เห็นไหม มีแต่ไส้เดือน ตัวบักโยน ครับตอนนี้เราก็ สงสัยจะต้องกลับแล้ว เพราะว่าฝนมันจะตกแล้วนะ ลืมถ่ายตอนกลางวัน เพิ่งนึกขึ้นได้นะว่า พกโทรศัพท์มาด้วย ก็เลย ถ่ายให้พี่น้องดูนะ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วเพราะฝนเริ่มตกแล้วครับ <coughs> มันไม่ถูก ได้สักตัว เดียว จะ ดูดิ โอ้ สงสัยฝนตกนะน้ำขึ้นแล้วเนี่ย ตกมาจากทางอื่นนะจ๊ะทุกคน เงา ไม่มีอะไร สวยจริงๆนะฮะวันนี้ ต้องกลับแล้ว ถ้าจะเป็น น่าจะเป็นช่วง ข้าวกำลังมานะทุกคนมันจะหมานมากเลย เอ้ย บ่ <laughs> สิกลับแล้วนี่ รอเบิ่งมื้ออื่นเช้านะว่านะ ยามออกเลิก ยามออกตอนเลิกๆพุ่นนะ เราจะมา หยอดน้ำส้มกันก่อนนะครับทุกคน หยอดส้ม ยางพารา ที่ผมได้กรีดเอาไว้นะ ต้องรีบกลับ เพราะฝนจะตกแล้ว นี่ทุกคนดู ดูผลงาน ดู โอเคครับ อยู่ไหน น้ำส้ม เราจะ หยอดลงไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไปที่เดิม เพื่อที่มันจะเล่นแน่นนะฮะ ยางออกดีมากครับทุกคน โอ้โห โคตรเยอะเลยครับ ฟังเสียงมัน เห็นไหม เยอะปะล่ะ นี่ก็เป็น ผึ้งต่อนะครับ เพื่อนมันใส่ลงไปด้วยนะ เพื่อที่จะให้มันเป็น ก้อนเดียวกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ต้นนี้แบบออกดีมากเลยทุกคน มีดเดียวก็ถือว่า เกือบเต็มอะครับ เดี๋ยวผมจะเทมันออกนิดนึงเดี๋ยวมันจะล้น โอเค